แค่มอง
สวัสดีครับร้านต.โต้งเกมและของเล่นนะ
ฉันไม่สน walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วย L O R A ระยิบระยับจะเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดของจักรวาลมีเส้นทางพิเศษ
ครับ วันนี้เรา มีลูกข่าง Beyblade นะครับมานำเสนอนะครับผม กำลังฮิตตอนนี้นะครับของเล่น น่าเล่นทีเดียวนะครับ มาพร้อมสนามนะครับสนามเราก็มีจำหน่ายนะฮะ
ที่ฉันไม่เคยได้ไปรอบไปกับเธอ
สำหรับเจ้าตัวลูกข่าง Beyblade นะครับเราก็จะมีให้เลือกหลายเวอร์ชั่นหลายแบบนะครับ
มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอเคลียร์กับการทิวทัศน์แสนตะกา
แล้วแต่ความชอบของน้องๆเลยนะครับ
ร
ในกล่องมันก็จะมีเจ้า Beyblade นะครับ แล้วก็มีที่ชูดนะครับ แล้วก็มีสายสำหรับดึงนะครับผมแต่ละเวอร์ชั่นก็ที่ชูดก็คนละแบบกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ น้องๆสามารถมาเลือกได้นะครับ อยากได้แบบไหนชอบแบบไหนนะครับ สำหรับเซตนี้นะครับก็จะได้ Beyblade สี่ลูกนะครับ พร้อมที่ชูดนะครับสองแบบนะครับสองอันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีสนามให้เราด้วยนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับเซตนี้นะครับ นี่นะครับที่ชูดตามรูปนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นสนามนะครับ สนามไว้ในกล่องเรียบร้อยนะครับ เล่นได้เลยนะครับ สำหรับอันนี้นะครับ ผมก็จะแกะนะครับว่าให้ดูด้านในนะครับ ของจริงๆเลยนะครับ ก็จะมีเจ้า Beyblade นะครับ แล้วก็มีที่ชูดนะครับ ก็มีสายนะครับสำหรับดึงนะครับผม แต่ละแบบแต่ละกล่องก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ซีรีส์ของมันนะครับ สำหรับกล่องนี้ก็จะเป็นที่ชูดอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ชูดจะเป็นมือจับเลยนะครับ จะเป็นสายนะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวลูกข่าง Beyblade นะครับ ก็ประกอบง่ายนะครับ ไม่ยากนะครับ มันก็จะ แยกชิ้นให้เราแล้ว เราแค่เอาไปประกอบเอาไปใส่แค่นั้นก็ใช้งานได้เลยนะครับ ผมก็ ทำให้ดูตามคลิปตามรูปนะครับ ไม่ยากนะครับ น้องๆทำได้เองนะครับ นี่นะครับ มันจะมีมือจับนะครับ แล้วก็มีสายสำหรับดึงให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ ไว้แปะที่ตัว Beyblade นะครับ เนี่ยผมก็ประกอบให้ดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายนะครับ ก็น้องๆทำเล่น ซื้อไปก็สามารถทำเองได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีเสียบสายนะครับ เพื่อเข้าไปในที่ชูดนะครับ ไว้ดึงนะครับ ดึงเจ้าตัว Beyblade นะครับ ถ้าน้องๆเสียบผิดฝั่งมันก็จะไม่เข้านะครับ ต้องเสียบให้ถูกฝั่งแค่นั้นเองนะครับ เสียบถูกฝั่งก็จะเข้ารูได้เลยนะครับ สังเกตดูมันจะดึงเข้าดึงออกได้เลยนะครับ อันนี้คือถูกฝั่งแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นสนามไว้ชูด Beyblade นะครับ ผมก็สั่งมาให้น้องๆนะครับสำหรับบางคนที่ต้องการหาสนามอยู่มี Beyblade แล้วนะครับ ก็ประกอบไม่ยากนะครับ มันก็จะมีตัวกันไม่ให้ Beyblade หลุดออกจากสนามนะครับ อ่าอันนี้ชูแล้วนะครับ
ของหน่วยหมาแรง
โอ้ไม่มาแรงไม่ชนเลย
นิ้งนิ้งของหน่วยมานิ้งนิ้ง
มันจะลาดมันได้บีชักชักก่อนมันชักดีลังแต่มันรถก่อนแล้ว
ของกัน
ก็น้องๆคนไหนอยากได้ Beyblade นะครับ ก็สามารถเลือกชม จากทางร้านได้นะครับ หรือจะสั่งสินค้าจากทางร้านได้นะครับ เรามีบริการส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็น้องๆสามารถทักมาตามช่องทางการติดต่อของทางร้านได้เลยนะครับ ร้านต.โต้งเกมและของเล่นนะครับ